คะเดี๋ยวเรามาทวนกันนะคะ conversation บทสนทนา อี พี หนึ่ง ตอนที่หนึ่งนะคะ ใครเห็นไหมโค้ชเขียนตอนหนึ่งนะ แปลว่าเดี๋ยวมันจะมีมาอีกเป็นร้อยๆตอนนะคะ กดติดตามไว้มาฝึกไปด้วยกันนะคะ ผู้ชายบอกว่าไงคะทุกคน ทุกคนพูดตามนะ ทุกคนนอนดูอยู่ใช่ไหมนอนหรือถือมือถืออยู่นะ ประโยคที่หนึ่งนะ อ่ะ พูดว่าอะไร โค้ชพูดอะไรพูดตามไปเลยนะคะ ไม่ต้องเขินนะ Hello how are you พูดเลยค่ะ ผู้ชายว่าไง Hello how are you Hello how are you นะคะ Hello how are you อ่านะ Hello how are you แปลว่าอะไร Hello ก็คือสวัสดี How are you คุณสบายดีไหม ผู้หญิงตอบว่า Fine thank you พูดตามนะคะ Fine thank you ก็คือสบายดีขอบคุณนะคะ แล้วก็บอกว่า How are you How are you คุณสบายดีไหมนะคะ ข้อสามนะคะขอบคุณคุณจุ๋มที่กดติดตามนะคะ ข้อสามนะคะ ผู้ชายบอกว่า Fine thank Fine thank Fine thank สบายดีขอบคุณ Oh excuse me here is my bus Oh excuse me here is my bus Oh ขอโทษขอโทษนะครับ ขอตัวนะครับ Here is my bus รถประจำทางผมมาแล้ว รถเมล์ผมมาแล้ว แล้วเขาก็เลยบอกว่า goodbye ก็คือแบบ goodbye คือลาก่อนครับ ลาก่อนครับ ผู้หญิงก็บอกว่า goodbye นะคะ goodbye คืออะไร ลาก่อนนั่นเอง เห็นไหมคะ ง่ายไหมทุกคน โคตรง่ายเลยใช่ไหม โคตรง่ายเลยเรื่องง่าย ๆ แต่ว่าบางครั้งอ่ะ คุณไม่กล้าคุย คุณเขินน่ะ คุณไม่ต้องเขินเลยนะ กดห้าวินาที กดห้าวิ กดห้าวิ ห้าวินะ สมมุติว่าเจอเพื่อนเจอต่างชาติกดห้าวิ ไม่ต้องนับ อย่าให้อย่าให้มันเกินห้าวิ พูดแบบพุ่งไปเลยแบบ hello ก่อนเลย hello ก่อนเลย กูเอาก่อนแล้ว hello ก่อนเลย แล้วก็ how are you ไปก่อน แล้วคำตอบไม่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เอาแบบนี้นะ เอาแบบนี้นะ โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือไลฟ์ที่โค้ชจะมาทำทุกวันเลยนะคะ ก็ทุกคนน่าจะแบบน่าจะได้ประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตาม ทุกครั้งที่โค้ชไลฟ์จบนะครับโค้ชจะบอกทุกครั้งว่าเวลาโค้ชไลฟ์แบบเนี้ยโค้ชจะมีการถามตอบให้ทุกคนได้มาฝึกกันนะคะ ได้ทำความรู้จักกัน แต่ว่ามันน่าเสียดายถ้าเราไลฟ์จบแล้วเนี่ยไลฟ์มันหายไป ไลฟ์มันจะไม่อยู่นะทุกคน ไลฟ์มันจะหายไป เพราะฉะนั้นโค้ชจะต้องมาไลฟ์สั้นๆ สรุปอีกรอบอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะเอาคลิปที่ตอนท้ายไปตัดเป็นวิดีโอเพื่อที่ให้คุณมาดูได้ ใครเพราะฉะนั้นใครที่พลาดไลฟ์ไหน ก็ให้ดูว่าในวันต่อไป หนึ่งถึงสอง วันต่อไปจะมีเนื้อหาลงแน่นอนนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราจะมาซ้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ มันคือการสรุปไลฟ์นะคะ เรามาหน้าโค้ชยังเห็นอยู่ไหม เห็นอยู่นะ โอเค เรามาสรุปไลฟ์กันอีกหนึ่งรอบนะคะ conversation นะคะ เรามาสรุปไลฟ์นะคะ conversation อี พี หนึ่งนะคะ อี พี episode นะ บทสนทนาตอนที่หนึ่งนะคะ แปลว่าจะมีอีกหลายร้อยตอนนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ ผู้ชายบอกว่า ผู้ชายพูดนะ Hello how are you Hello how are you สวัสดี how are you คุณสบายดีไหม ขอบคุณคุณดอลลาร์ที่กดติดตามนะคะ ข้อสองนะครับ มาที่มาข้อสองนะ ผู้หญิงตอบเลยบอกว่า fine thank you fine thank you สบายดี ขอบคุณนะ fine thank you สบายดีขอบคุณ how are you how are you คุณล่ะสบายดีไหม อ่าผู้หญิงตอบว่า fine thank you สบายดีขอบคุณ How are you คุณสบายดีไหม ผู้ชายตอบเลยค่ะ ผู้ชายตอบว่า fine thanks fine thanks สบายดีครับ ขอบคุณนะ fine thanks สบายดีครับ ขอบคุณ แล้วก็บอกว่า oh excuse me oh excuse me here is my bus oh excuse me here is my bus เออขอโทษนะครับ here is my bus อ่า oh excuse me คือแบบ oh excuse me คือเหมือนขอโทษนะครับ ขอตัวนะครับ here is my bus รถประจำทางผมมาแล้วนะไม่ได้ไปแนะนำว่านี่คือรถบัสของผมนะเอาสถานการณ์ประมาณเนี้ยประมาณแบบจะขอตัว oh excuse me is my bus รถประจำทางผมมาแล้ว แล้วผู้ชายก็เลยบอกว่า goodbye goodbye คือแบบลาก่อนนะครับ แล้วผู้หญิงก็บอกว่า goodbye ลาก่อนนะคะ ได้ประโยชน์ไหมคะ หวังว่าโค้ชจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจโดยละเอียดทุกๆอันนะนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจโดยละเอียดโดยทุกอันนะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่สนใจนะคะ ที่เรียนคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่หนึ่งนะคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่หนึ่ง coachrapat มีคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐาน coachrapat มีคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่หนึ่งปูพื้นฐานตั้งแต่ A B C เลย ตั้งแต่คำนามเลย I U V they he she it เลยนะคะ จนกระทั่งจบที่ present simple tense นะคะ ปกติคอร์สราคาหลักพันค่ะ แต่ว่าทำราคาแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ต้องการให้คนไทยส่วนมากได้เรียนภาษาอังกฤษในราคาที่เข้าถึงได้นะคะ ใครสนใจทักไลน์แอด coachrapat บิดนะคะ ขอดูตัวอย่างการเรียนการสอนได้ค่ะ ขอดูเนื้อหาแต่ละบทได้นะคะ เรียนกัน ยี่สิบเอ็ด บทเรียนรูปแบบเป็นวิดีโอนะคะ สมัครหนึ่งครั้งนึงได้ตลอดชีวิตนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครสนใจก็ฝากแนะนำด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกนะคะ จะมาเรียนฟรีอย่างนี้ทุกวันก็ได้นะคะ เพียงแค่คุณกดหัวใจแล้วก็กดติดตามนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะในไลฟ์ต่อๆไป ช่องนี้มีทั้งไลฟ์สอนค่ะ มีทั้งเดี๋ยวจะตัดเพลงภาษาอังกฤษลงนะคะ มีประโยคหวานๆในแต่ละวันประโยคแปลกๆใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆมาแบ่งปันทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาเยอรมันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ใน TikTok ชื่อ coachrapat นะคะ ในในแพลตฟอร์มสีแดงต้องพูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะโดนตรวจจับ <laughs> แพลตฟอร์มสีแดงก็ชื่อ coachrapat ถ้าเป็นแพลตฟอร์มสีน้ำเงิน ภาษาอังกฤษชื่อคนไทยเก่งอังกฤษนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วถ้าใครสนใจที่จะเรียนภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันด้วยกันนะคะ ทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ไลน์ แอด แอด coachrapat บิดนะคะ หาได้ตรงด้านหน้าแล้วก็ที่พิมพ์ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะคะ และหวังว่าเราจะเจอกันในครั้งต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดติดตามนะคะ คุณอะไรเนี่ยวพรประสิทธิ์นะคะ ถ้าอ่านผิดขอโทษนะคะ คุณสมพรอีกหลายๆคนที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ